อ่ะสวัสสวัสดีค่ะ
เอา
วันนี้พี่พี่อ๋อยพี่ชอดนะคะ กลับมา <laughs> แกจะขำทำไมวะ
ก็พี่หนึ่งก็พูดเก่งนะหนูไม่กล้าแต่หนูชอบพูดเวลาหนูชอบพูดคนเดียว
เอามีมีเอฟ ซี ฉันอยู่ในนี้
เออพี่หนึ่งมีช่อง YouTube นี่
มามาเข้าเข้าเหยียบเข้ามา
ไม่ว่า เราจะพูดเรื่องอะไร
ถึงหน้าเราจะบานแต่เราก็
บานนะคะ
ค่ะ ไม่มีอะไรมาก
<laughs>
มีคนถามว่าทำไมอ่า
ถึง move on กับแฟนเก่าได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงอ้วน อ๋อ ไม่ไม่นะถึงถึงเลิกถึง move on จากแฟนเก่าได้ทำไมถึงเลิกแล้วตัดขาดได้
มันแดงจังวะ
นะคะ ถามประสบการณ์ส่วนตัวน้องจูดี้ก่อน
อุ้ย <laughs> พูดไม่ได้ค่ะพูดออกสื่อไม่ได้
สำหรับอ่า
เดี๋ยวจะโดนพรบคอม
สำหรับสำหรับอ่า ตัวดิฉันเองนะคะ คือก่อนหน้านี้น่ะ คบถามว่าคบหลายคนไหม คบทีละคน
ที่ช่วยหยอดอุ้ยแบบหมด
คบทีละคนแต่ว่า
แฟนอะพูดหลายคนเหรอ
มีมีหลายคนแต่ว่าคบทีละคน อันไหนไม่เป็นตาก็เลิก เลิกแล้วก็
ไปไหนไม่เป็นตาพนา
ไม่เป็นตาก็เลิก เลิกเสร็จแล้วถ้าทำไงต่อ ก็คือไม่กลับไปคุยไม่หวนกลับไปเลยนะคะ คือจะเป็นคน
พี่หนึ่งเหงากว่าหนูอีกนะนี่
เพราะว่าเป็นคนไม่หลำ
ไม่ทำ
เป็นคนไม่ชอบหลำนะคะ
ไม่ทำ ไม่ชอบละ
ไม่ค่อยไม่ค่อยลำลี่ลำไรกับใครมากนะคะ
ไม่ชอบลำหม่องเก่า
เพราะว่าเรานี่ เราเป็นคน ถึงว่าไม่สวย แต่ว่าเราต้องทำทางเลือกให้เรา
เอาเพลงอะไรเอาเอาเปิดเพลงให้ดูดีกว่า
แบบว่า อ่า พยายามมีทางเลือกให้ตัวเอง อะไรประมาณนี้ นะคะ
รับแล้วมั้งคุณ
คบกับคนนี้ เราก็รู้ว่าเขาก็คุยกับอีกคนนึงเหมือนกัน เราก็คุยกับอีกคนนึง แต่ว่า เราอะ
จะนอนเหรอ
ถามว่าเจ้าชู้ไหม ก็ตอบว่าเจ้าชู้ แต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่าตกลงปรงใจกันที่จะ
คิวนอนเหรอ
อ่า คบกับเราจริงๆ เราถึงให้ใจแล้วก็เลิกคุยกับทุกคน แล้วก็เพื่อคุณ แต่ว่าคุณอย่าทำเลว คุณต้องแบบว่า คบกับเราจริงๆนะ แบบ ประมาณว่า ให้ใจเราจริง อ่า ส่วนตัว ดิฉันเองนี่เคยเจอแบบว่า ให้ใจจริงๆ หักแห้งหักปานหน่วยตา สรุปแล้วเขา เขามีผู้สาวอยู่แล้วนะคะ แถมมี ลูกด้วย โหดไหมคะ อันนี้คือโหดมากจากที่เคยคุยมาและเคยคบมา แถมแบบว่าวางอนาคตด้วยกันแบบดิบดีด้วยนะคะ แถมเคยเจอด้วยว่าเขานะมาขอโอกาสให้กับเรา แล้วเขาบอกว่า คบกับสองคนเราสามคนได้ไหมพามา อันนี้ไม่ได้
ปวดหัวอะ
ผู้หญิงที่ฉลาดเขาจะไม่เขาจะไม่อยู่จุดนั้นนะคะ บอกไว้เลย เราต้องทำตัวเองให้แบบว่า มีสิทธิ์เลือกอะ่ะ อืมเรา
จะนอนบ่คิว
สรุปก็เจอกับคนดีมากกว่าเดิม ไม่โกหกเราไม่มีพร้อมที่จะทำสร้างครอบครัวไปด้วยกันดีกว่านะคะ อ่า ใครอยากทราบอะไรก็คอมเมนต์มา
กดหัวให้อะไร เธอไม่กลัวใครเขาว่าหรอ
ในโพสต์ได้นะคะ
หืม
แค่นี้ก่อนวันนี้เอาทีละเรื่อง ใครอยากรู้เรื่องอะไร อันนี้ก็คือมีคนคอมเมนต์มาว่าทำไมถึง move on ได้เนาะ ถามมาเยอะ ก็เลยตอบให้แล้วนะคะ บาย
ไบรท์